Grew up out the mud, pull up, then I pop the trunk. Grew up with the fucking robbers, always kept the mask on. Motherfuckers gon' die if we keep the mask off. Suicide when I ride, bitch, scarecrow to walk the shot.
บอกบอกมัน
ไม่เงียบอ่ะถ้าเกิดผมเงียบไปพี่เรียกผมได้เลย
เออหลับตลอดอะเวลาแข่งก็ชอบหลับ
มึงมึงเกิดกับน้ำนะ
พี่อยู่พี่อยู่สี่แถวพี่อยู่สี่แถวเครื่องยอกเครื่องเครื่องล็อกนะ
แยกก่อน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 ผมจะวิ่ง
กุญแจป่ะกุญแจมาว่ะเอาว่ะเว้ยกุญแจมาแล้วเว้ย
ไอยเอาดีๆดีๆกุญแจปะเนี่ยอย่าพูดเล่นดิเอาจริงๆโอ้โห
ไม่กำลังเปิดกำลังเปิดผมบอกแล้วเป็นกุญแจอยู่ ฮิวอ่ะกล่องฮิวพี่
เฮ้ยเจอใครเจอใครยังเนี่ยตื่นเต้นแล้วเนี่ยกูไม่กล้าออกจากไม้เลยเนี่ยกูตอนนี้ไม้กูสิงสถิตอยู่ในไม้เนี่ย
อย่างอย่าง
เฮ้ยมี warp ว่ะเฮ้ยพี่มี warp นิดนึงว่ะเมื่อกี้อันตรายละ
ไม่มีกระทืบแรงนะกระทืบแรงนะกระทืบแรงนะไม่มีทิ้งไม่มี
โอเคโอเคโอเค เจอใครยัง
ยังไม่เจอใครเลย
เอากระทืบแรงกันตกใจหมด
เนียนไว้ก่อนนะอยู่กับไม้ไว้ก่อนนะ
อยู่กับจ้านเหรอปั่นดิเฮ้ยรอเหี้ยอะไรอะ
ผม save เลยผม save เลย
เออปั่น
พี่ปั่นเลยแยกปั่นเลยแยกปั่นเลยแยกปั่นเลย
กำลังขึ้นไปปั่นบนบ้าน กำลังหาเครื่อง
ผม เล่นอยู่บ้านเล็กผมเล่นผมเล่นอยู่บ้านเล็กผมเล่นอยู่บ้านเล็ก
โอ้กูเจอแต่เครื่องล็อก เอ้ย
ผมเล่นอยู่บ้านเล็กนะโหล
ปั่นอยู่บนบ้าน
เออเออเออพี่หาเครื่องปั่นก่อนเว้ย
เงินนะ ปั่นข้างเงินนะไม่มีรูนนะไม่มีรูนปั่นอยู่บนบ้านนะ
เล่นกันไล่มามาดิ
เฮ้ยหาเครื่องไม่เจอฮัลโหล
หัวดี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 นะ
เออดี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 กูหา
โอ้มันเท่าไหร่นะทิ้งอ่ะทิ้งว่ะทิ้งว่ะ
เอาทิ้งเหรอเอาจบ
ได้ผมครับได้ผมได้ผม
โอเคโอเคผมปั่นให้ตรงนี้ใครปั่นวะเนี่ยผมปั่นให้
อยู่บนบ้านใหญ่นะผมอยู่บนบ้านใหญ่นะถ้าทิ้งต้องรีบบอกนะบ้านเล็ก
โอเค ปั่นกันจ้างกันเสียเวลาไป ปั่นก่อนปั่นก่อนปั่นกันจ้างก่อนเดี๋ยวค่อยแยกค่อยแยกปั่นเดี๋ยวสามเครื่อง
อยู่ไหน
ถ้ามันมาก็โดนฟรีๆลากไปเล่นบ้านเล็กอะถ้ามันมา
เล็กมันมีไม่ได้
ไม่ได้น้ำอยู่น้ำเอ้ยไม่ใช่ไล่ยีนอยู่ยีนอย่าอย่าอย่าชะล่าใจตัวเนี้ย
ห้าสิบนะห้าสิบ
เครื่องพี่ก็เสร็จทีนี้เราแยกปั่นเลยนะแยกปั่นมาเลย
มาบ้านเล็ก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 
โอเคโอเคไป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 
ไม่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 เดี๋ยวเครื่องแขวน
บล็อกได้ไม่เป็นไร
พี่พี่
แต่เนี้ยบล็อกให้บล็อกให้มันโล่งบล็อกให้
บล็อกบล็อกไอ้โซโล่โดน
พี่เอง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 พี่เล่นพี่เล่น
ไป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 
พี่เล่นอยู่ พี่เล่นอยู่พี่เล่นอยู่ พี่เล่นอยู่พี่เล่นแม่สี่แถวแม่สี่แถว
แล้วนะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
บ้านใหญ่เสร็จนะ
อยู่พี่อยู่พี่
เดี๋ยวเราแยกเดี๋ยวเราแยกก่อนเลย
พี่ดูแล้วแก แจงโง่แจงอยู่เลย
ใจเย็นไว้ใจเย็นทิ้งมาแล้วทิ้งมาแล้วทิ้งมาแล้ว ทิ้งมาแล้วนะทิ้งมาแล้ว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 
เบสเมนต์อยู่บ้านเล็กใช่ปะ
ฮะ basement อยู่บ้านเล็กใช่
กำลังหาเครื่องปั่นอยู่
โดนได้ไงเนี่ย
เล่นมันใหญ่นะเล่นมันใหญ่นะ
อยู่กับพี่ยินอีกแล้ว
มีเครื่องหน่อยบ้างวะ เฮ้ย
น้ำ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 ก็ไปน้ำก็ไปซ้ำเครื่องนั้น
กำลังลงไปเปิดกล่องบ้านเล็กบ้านเล็ก พยาบาลอยู่กลางบ้านเล็กนะพยาบาลเทา
พยายามปั่นพยายามปั่นเยอะของเขาก่อนตอนเนี้ยเราเราพยายามปั่นเยอะของเขาก่อนอ่ะ
เออ
เรื่องเรื่องกล่องสุดท้ายแล้วกล่องสุดท้ายแล้ว
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเราเปิดได้กุญแจม่วงใช่ไหมได้ที่พี่ได้ยินอ่ะ
งั้นน้ำรอช่วยเหมือนเดิมเลยนะ
ไม่ได้นะ ไม่ได้กุญแจนะไม่ได้กุญแจ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
น้ำน้ำรอช่วยเลยน้ำรอช่วยเลย
โอเคโอเคอยู่บ้านเล็ก
เขาอยู่ไหนไม่รู้น่ะตอนนี้พี่ไม่เห็นเขา พี่ปั่นพี่ปั่นอยู่บ้านใหญ่
ผมเปล่าวะไอ้เหี้ยมาแป๊บที
โดนอยู่นะโดนอยู่นะโดนอยู่นะ
โอเคงั้นปั่นปั่น
เออพี่ปั่นพี่ปั่นอยู่พี่ปั่นอยู่
อย่าอย่าตามอย่าตามจริงเขาอย่าตามจริงเขา น้ำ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 รออย่างเดียวเลยปวดปวดไปที่ก็แยกกันไป
พี่ปั่นน้ำน้ำไปรอน้ำไปรอช่วยดิน้ำไปรอช่วยพี่กับพี่กับจ้านปั่นกันอยู่
พี่ปั่นอยู่ปะเนี่ย
ปั่นอยู่ดิพี่ปั่นอยู่ตรงบ้านใหญ่เนี่ย ไม่ใช่บนบ้านนะปั่นหน้าบ้านใหญ่
อยู่ผมนะอยู่ผมนะอยู่ผมนะน้ำ
ช่วยอะไรช่วยอะไรเหรอ
โอเค
ไปกลับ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 ไป
ดึงแล้วดึงแล้ว
ดึงไปเลยบล็อกด้วยบล็อกไปด้วย
เอาใหม่บล็อกใหม่
บล็อกหน่อย
เข้าไม้เข้าไม้
บล็อกด้วยนะน้ำบล็อกด้วย
อ่ะ ไม่ต้องบล็อกล้มนะไม่ต้องบล็อกล้มนะเดี๋ยวเสียแต้มสามแต้มให้เขาย้ำเฟสสองไปเฟสสองไม่ได้แต้ม
ไปมุกต่อเดี๋ยวไปมุกต่อขออยู่แป๊บ
ไม่ เออฮิวก่อนแล้วค่อยไปบล็อก
ไปแล้วไปไปแล้ว
ไว้เปไปเลย
ทีมก็เห็นไม้ตรงไหนก็พับพับเลยก็ได้ไม่เจ็บ
อย่าไปเหลือไม้อะเหลือให้ใครเล่นฮัลโหล
เดี๋ยวเราต้องไปใครเล่นฮัลโหลเดี๋ยว
มาวะ
กำลังวิ่งไปบล็อกให้อีกที
ไอ้ยกุญแจเขียวอะเลยอย่าเก็บกุญแจถือกุญแจกดดันดีกว่าวะกู
เออเดี๋ยวเรียนไปไปเลยเดี๋ยวเรียนไปเลย ตั้งต่อหน้าเขาอ่ะ
เออ killer ไม่ต้องคุมเครื่องไง
ฮัลโหล
มันเป็นวิธีไม่ต้องให้ killer คุมเครื่องเพราะว่ามีกุญแจในมือ
ไอ้เชี่ยไม่มาหาเครื่องไม่เจอทีนี้ฮัลโหลเครื่องไหนวะ
ฉีกฉีกไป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 
เจอเครื่องแล้วเนี่ยโอ้โหจ้านไม่หาเครื่องไม่เจอหรอ
นะหานะเขาหานะพี่น่าจะตามพี่ต่อ เข้าไม้หาไม้หาไม้เข้าหาไม้เข้ากำลังไปตามพี่ไป ตามรอยเลือดไปนะ
ผมหาเครื่องไม่เจอพี่เจอยัง
เจอแล้วปั่นอยู่เนี่ยมาปั่นด้วยกันนี่นี่วิ่งมาแล้วแล้ว
มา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 
น้ำวิ่งบล็อกไปน้ำบล็อกน้ำรอบล็อกน้ำรอบล็อกอย่างเดียว
ตามบอกได้
บล็อกอย่างเดียว
ที่น้ำตามบอกเดียวเลยตอนเนี้ย
หน้าที่น้ำเลยนะเนี่ยทำไม่ได้เว้ย
รอที่ตัวพี่ เทไม้เลย
เออน้ำน้ำ จันไปจันไปบล็อกเร็ววิ่งไปเร็วพี่ปั่นคนเดียวไป เร็วเร็ว เออไป ส่วนส่วนน้ำไอ้น้ำไอ้วิ่งมาหาโอ้ไม่ทันแล้ว น้ำมายินไม่ใช่ไม่ใช่เออน้ำกับจันฮิวฮิวกันก่อน เฮ้ยพี่จะเก้าเก้าไว้นะเว้ยมันมันอาจจะโนวันนะ
เฮ้ย ตีแม่โอ้ยแม่เกิดจอมโหล
มันจะโน
พ่อนะมาจากพี่เข้าไปจาก
มามาเถอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ามาก็ดี พี่ก็ไม่กล้าเสร็จอยู่แล้วมามาจริงมาจริง
จันไปดึงนะจันไปดึงนะ
โอเคโอเคโอเค
ไปดึงให้ไปดึงให้
เอาเร็วเร็วเร็วดึงเลย
ไป
มันอยู่กับพี่อยู่กับพี่
ไหน ไหนไหน
กลับมันกลับมันกลับมันกลับพี่ไปแตะเครื่องต่อมันกลับนะกลับนะ
โอเคผมมีผมมีกล่องปั่นผมมีกล่องปั่น
ดึงได้ดึงนะจะเราเราจะเราเราจะเอ้ยไล่ยินมาไล่ยินมาพี่จะเอาให้เสร็จพี่จะเอาให้เสร็จ
ตรงนี้มีกล่องปั่นมีกล่องปั่น
เจ็บก่อนเจ็บก่อนเออโอเคเดี๋ยวพี่ติดเครื่องเลยนะพี่ติดเครื่องเลยโนวันหรือเปล่าไม่รู้ช่างมัน เจ็บกันอยู่แล้วไป
เก็บประตูเก็บเก็บประตูเก็บประตู
พี่ดิวไปซ้ายพี่ดิวไปซ้ายผมไปขวา
ประตูอยู่ตรง โอเคโอเคพี่กำลังอ้อมโคตรไกลเลยซ้าย
เฮ้ยเปิดประตูตอนที่พี่พี่ยีโดนแขวน
โอเคงั้นงั้นงั้นซ้ายไม่ต้องไปผมกำลังเปิดขวาอยู่เราต้องไปว่ะอาจารย์อยู่นี่อาจารย์อยู่ขวาพี่นิวไปเลยพี่
กูเจ็บอยู่กูเจ็บอยู่กูเจ็บอยู่
เออบล็อกอยู่
จัน เอ็ง เอ็งล้มก็ได้นะจันอย่าให้เขาได้ ได้อีกห้าคะแนนน่ะมันจะเยอะกว่าเอ็งล้มอย่างน้อยเขาได้แค่สามอ่ะ
ผมกำลังไปบล็อกอยู่ไหนอะเขาอยู่ไหน
ตรง
อ๋อโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วพับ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 เลย ดักดักดักพับพับสวย
พี่ยินพี่ยินพี่พี่ยินพี่วิ่ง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 มาพี่วิ่งโดนแขวนได้ปะ
สวยพี่สวยพี่ ทางนี้พี่
พี่ตามผมหน่อยดิ ตามผมหน่อย
อ่า
อยู่เลย มาถึงแล้วผมนะ
เอา ไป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 ก่อนไปก่อน
ตรงนี้นะ
พี่เปิด พี่เปิดประตูให้ก่อนแล้วกันพี่เปิดประตูให้ก่อนแล้วกันใครก็ได้บล็อกล้มแทนยีนหน่อยอ่ะอย่าให้ยีนตายอ่ะพี่เปิดประตูให้ไม่มีใครเปิดประตูไงพี่ต้องเปิด
เปิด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 สวยสวยสวย
เอาดิเออสวย มันก็ต้องอย่างนี้ดิว่าน้องๆของพี่น้องรักของพี่
สีละครนะ
เออ น้องรักของพี่ทำดีมาก <laughs>
กันประตูอ่ะกันประตู
ใช่เหรอมีเปิดกั้นประตูเหรอ โอ้ยเมื่อกี้นี้สวยเลยนะเขากั้นได้อะ
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night.
Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.